สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนคิดชวนคุย วันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 2560 ครับหลังจากที่ ลอตเตอรี่ออก 1 วันหลายคนโชคดีหลายคนโชคร้ายแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนโชคร้ายโชคดีก็คงมีอยู่นิดเดียว การพนัน กับลอตเตอรี่มันก็ของคู่กันฮะ ลอตเตอรี่คือการพนันการพนันคือลอตเตอรี่ แต่หลายคนไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไปซื้ออย่างอื่น ลงบนดินมั่งใต้ดินมั่งอะไรเงี้ย ก็จริงๆแล้วอย่าทุ่มเทมากครับกับการพนัน เอาแง่พอหอมปากหอมคอ ต้อง กลับเรียนท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้ <laughs> มีเนื้อหาเยอะนะครับรวมทั้งเรื่องการท่องเที่ยวช่วงแรกเนี่ยคงต้องพาพี่น้องไปสู่การท่องเที่ยวดินแดนแห่งทุกคนอยากไปนะครับโดยเฉพาะจังหวัด เพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับเลยอะไรแถบเนี้ยซึ่งเป็น ในส่วนของการท่องเที่ยวภาคเหนือตอนล่างนะครับแล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็น่าจะไปโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงเข้าหน้าฝนนะครับ พื้นที่น้ำตกพื้นที่ป่าเขาก็เขียวขจีไปหมดคงไม่ใช่แดง เป็นสีแดงเหมือน 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็คือฤดูร้อนตอนนี้เปลี่ยนผ่านนะครับช่วงฤดูการท่องเที่ยวก็คงต้องเริ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนที่ เข้าไปเที่ยวน้ำตกต่างๆแถบพิษณุโลกนี่น้ำเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวเยอะครับโดยเฉพาะ ภูเขาป่าน้ำตกนะครับแล้วก็พิษณุโลกนี่เชื่อมต่อกับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเชื่อมต่อกับจังหวัดเลยเป็นพื้นเดียวกันนะครับถ้าใครได้ไปก็คงต้องถือว่าติดใจนะครับ เรามีแขกรับเชิญนะครับที่จะร่วมพูดคุยกันนะครับท่านเป็นอุปนายกสมาคมการท่องเที่ยว ของจังหวัด พิษณุโลกนะครับจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าพิษณุโลกตอนนี้ก้าวหน้าไปถึงไหนแหล่งท่องเที่ยวเป็นอย่างไรนะครับ ดังนั้นสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งครับที่เราคงต้องมาแลกเปลี่ยนกัน กับคุณสิริสศิวรรณศรีพรหมนะครับซึ่งเป็นอุปนายก สมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับคุณสศิวรรณศรีพรหมครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้ จังหวัดพิษณุโลกถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดหนึ่งติดเชื่อมโยงกับเพชรบูรณ์เชื่อมโยงกับจังหวัดเลยตอนนี้ในส่วนของพิษณุโลกกำลังเปิดฤดูการท่องเที่ยวด้วยนะครับคุณศศิวัฒน์เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อพอดี ช่วงนี้เราก็ทำหลายอำเภอนะคะตั้งแต่เนินมะปรางแล้วก็เขาพิษณุโลกก็เป็นเมืองแห่ง องค์พระพุทธชินราชนะคะใครๆก็มาไหว้นั่นคือการท่องเที่ยวเชิง
ครับ
ว่าศาสนานะคะแต่ที่กำลังทำเปิดการท่องเที่ยวคือโครงการท่องเที่ยวตรงรอยพระบาทอันนี้ตั้งแต่พระบริ5โครงการ
ครับ ครับ
นะคะศาสตร์พัฒนาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ
ครับ
ที่เราจะจัดชมชิมช็อปเที่ยวกินนอนครั้งที่3 เที่ยวได้ทั้งปีนะคะ
ครับ ครับ
ณบ้าน ตำบลบ่อภาคอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
อืมครับ
นะคะ
ครับทั้งหมดมีการทำโครงการอันเนื่องพระราชดำริด้วยใช่ไหมครับ6โครงการ
มีค่ะทั้งหมด มีโครงการพระดำรินะคะทั้งหมด5โครงการด้วยกันที่อยู่ที่ตำบลบ่อภาคนะ
ครับ
มีทั้งหมด7หมู่บ้านนะ
อืม
ซึ่ง ขอการโทษซึ่ง ตำบลบ่อภาคนะคะโดยเฉพาะที่บ้านบ่อภาคบ้านนกเทียนบ้านน้ำจวง
ครับ ครับอืม
นะฮะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระนางเจ้าสิริกิติ์
อืม
เสด็จมาทั้งพระเสด็จมาทั้งหมด9ครั้งนะคะ
อืมครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชินีเสด็จมาทั้งหมด5ครั้ง
อืม
พระหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์2ครั้งแล้วก็
ครับ
พระองค์พาทั้งสมเด็จพระองค์พาทั้งหมด 1ครั้งนะคะ
ครับ ครับ
โครงการต่างๆที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถนะคะได้ ให้พระราชทานมาก็มี1โครงการศิลปาชีพ
ครับ
บ้านบ่อภาคสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะซึ่งจะมีผ้าลายลูกแก้วที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงได้ออกแบบไว้นะคะเป็นผ้าทอนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็2โครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินนะคะเป็นโครงการที่พื้นที่ที่ราบสูงมหาชนมาช่วย
ครับ ครับ
ให้ชาวบ้านได้มีแปลงองุ่นปลอดสารพิษแต่ที่นี่ก่อนจะทำทุกอย่างใช้เวลาเกือบ 5 ปีนะคะในการทำพื้นดินที่นี่ให้ปลอดสารพิษ
อืม ครับ ครับ
100% นะคะ
ครับแหล่ง
แล้วก็โครงการพัฒนาอาคารอาหารในชุมชนนะคะ
ครับ
ก็โครงการสวนสัตว์บ้านน้ำก้าวนะคะที่สวยมากมีวิวสวยงาม
แหล่งแหล่ง ครับ อืม
มี ร่มรื่นเย็นฉ่ำทั้งปีนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็โครงการพระโรงเรียนตะเวนชายแดนบ้านบ่อภาคบ้านเทียนนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่ดังพอๆกับต่างประเทศที่เราสวยมากนะคะ
อืม
คือโครงการพัฒนาระบบเกษตรแบบขั้นบันไดบ้านน้ำจวงนะคะ
อืม ครับ
จนเกิดเป็นโมเดลการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ ecotourism นะคะ
ครับอืม ครับ ถ้าผมจะออกจากกรุงเทพเลยผมเข้าพิษณุโลกเนี่ยผมน่าจะไปแหล่งไหนแหล่งไหนแหล่งไหนเป็นลำดับเนี่ยครับคุณศศิวัลครับ
อ๋อพอจากพิษณุโลกเสร็จใช่ไหมเราก็
ครับ
ขับรถไปนะคะไปสู่นี่พูดถึงอำเภอ
อืม
ชาติการนะคะ
อ่าครับ
ก็จะไปพิษณุโลกก็ไปประมาณสัก120 กิโลก็ไปถึงอำเภอชาติการนะคะ
ครับอืม
จากอำเภอชาติการก็ขึ้นไปที่ อันดับแรกขึ้นจากชาติการก็ขึ้นมาที่บ้านน้ำ ไปบ่อภาคนะคะตำบลบ่อภาคนะคะ
ครับ อืม
จะไปบ้านน้ำจวงก่อนก็ได้นะคะ
อืมครับ
มันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเส้นทางท่องเที่ยวบ้านน้ำจวงคือ
ครับ
ขั้นบันไดนะคะ
ครับอืม
ที่น้ำจวงนะคะ
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็ไป ไปสู่บ้านบ่อภาคบ้านบ่อภาคมีทั้งหมด3โครงการ
ครับ อืมครับ
ก็มีศูนย์ราชชีพของพระองค์ท่านที่เป็นมีศาลาทรงงานทั้งหมด9ครั้งและมีพิพิธภัณฑ์ของพระองค์ท่านนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะดูโครงการรักน้ำเพื่อพระแผ่นดินนี้มีทั้งบ้านนุชเทียนบ้านร่มเกล้าบ้านบ่อภาค3 บ้านนี้หมดเลยทั้งหมด10แปลงนะคะที่ทำไว้นะคะปลอดสารพิษแล้วก็มีผักผลไม้ที่
อืม ครับ ครับ อืม
เป็นมุ้งนะคะกลางมุ้งนะคะจากโครงการหลวงที่มาช่วยนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ จะไปนอนที่บ้านสวนประสาทบ้านร่มเกล้าก็ได้นะคะ
อืมครับ
หรืออาจจะไปนอนที่สวนประสาทบ้านร่มเกล้าแล้วคืนลงมานอนที่น้ำจวงนะคะก็กลับไปสู่เวียนไปออกภูหินร่องกล้าไปเพชรบูรณ์ออกเขาค้อได้หมดนะคะเพราะว่าโครงการเกษตรแบบบางขั้นเลยเนี่ยเป็นเพื่อนสามจังหวัดที่ทำกันก็มี
ครับ ครับ ครับ
พิษณุโลกเพชรบูรณ์
ครับ อืม
แล้วก็เลยช่วยกันทำนะคะ
ครับ มีโครงการท่องเที่ยวตามรอยพระบาทนี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณศศิวัลครับ
ในวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน
ครับ
ของศูนย์นี่นะคะเราจะมีขบวนจากกรุงเทพและจากผู้สื่อสารมวลชนทุกแขนงที่จะมาช่วยประชาสัมพันธ์โครงการ
อืม ครับ ครับ
ท่องเที่ยวตรงรอยพระบาทอันเนื่องเป็นบริ
ครับอืม
ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะนี่คือสิ่งและเที่ยวได้ทั้งปีนะ
ครับ ครับ
ชมชิมช็อปเที่ยวกินนอนครั้งที่3นะคะ
ครับ
จะมีวันที่ 4นะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นก็คือเริ่มกระบวนการท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่4มิถุนายนนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
จนถึงสิ้นสุดหน้าหนาวเลยใช่ไหมครับคุณศศิวัล
ค่ะ โอ้ส่วนหน้าหนาวหน้าหนาวก็จะมีค่ะ
อ๋อหน้าหนาวจะมี
ตอนนั้นเราจะเที่ยวสามภูเลยค่ะที่เราจะจัดอยู่ค่ะนะคะแล้วก็ที่นี่เราจะมี
ครับ
ศูนย์วิสาหกิจชุมชน
ครับ
มีที่พัก ข้อมูลที่แหล่งข้อมูลนักท่องเที่ยวและที่ตรงที่สื่ออาชีพนะคะของพระองค์ท่านนะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จะ นี่มี ต้นมีป่าต้นตะเคียน ทองยักษ์นะคะ
ครับ
ที่ประมาณ200 ถึง 300 ปีในวันงานนะกิจกรรมในวันงานก็จะมี เผยแพร่ประชาสัมพันธ์และจะมีการปลูกต้นไม้นะคะ
ครับ
มีออกบูธออกโมเดลทุก6โครงการที่จะมาออกบูธ
ครับ
แล้วจะมีเครื่องขบวนไปสวนองุ่นไปเก็บกินองุ่นกันนะคะแล้วก็ไป
ครับ
ดูผักปลอดสารพิษแล้วก็ไปสวนประสาทบ้านร่มเกล้าและส่วนหนึ่งก็ไปนอนที่น้ำจวงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปนอนที่สวนสัตว์ร่มเกล้า
ครับ ครับถ้าใครสนใจอยากจะไปเที่ยวที่สามารถไปติดต่อที่สมาคมการท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลกเลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
มีเบอร์ติดต่อหรือมีเว็บไซต์อะไรมั่งไหมครับที่จะเข้าไปหาข้อมูล
อ๋อมีเบอร์ติดต่อนะคะ
ครับ
0087
ครับ
317
ครับ
8089
เอาใหม่นะครับ087
087
ครับ
317
317ครับ
8089
7089ครับครับก็สามารถโทรเข้าไปที่นี่ได้เลยเบอร์นี้ได้เลย
แล้วใช่ 081 นะคะ 081
ครับ
701
701ครับ
ค่ะ1199ค่ะ
1199นะครับ
ขอโทษพอดีเมื่อคืนกลับจากบ่อภาคกับตีหนึ่งนะคะไปดูงานก็เลยเสียงไม่ค่อยดีนะคะขอโทษด้วยนะคะ
ครับสุดท้ายครับท่านคุณศศิวัลครับเรียนฝากอะไรกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเชิญเลยครับในการท่องเที่ยวครั้งนี้ครับ
ก็ ขอสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือพิษณุโลกนะคะท่านคะท่านนักท่องเที่ยวที่เคารพทุกท่าน
ครับ ครับ
เราจัดทำโครงการท่องเที่ยวตามพระบาทโครงการอันเรื่องเพชรบุรีนะคะ
ครับ ครับ
ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนชม
ครับ
ชิมชอบเที่ยวกินนอนครั้งที่3ท่องเที่ยวได้ทั้งปีนะคะ
ครับ ครับ
ที่บ้านตำบลบ่อภาคอำเภอเชียงการจังหวัดพิษณุโลกนะคะที่เรามีโครงการที่ไปสู่การท่องเที่ยวมีประวัติศาสตร์นะคะ
ครับ ครับ
อันยาวนานตั้งแต่ ประวัติศาสตร์เรื่องการความเห็นต่างกันแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จหลายครั้งนะคะ
ครับ
แล้วก็มี ป่ามีเขามีทะเลหมอกทุกสิ่งทุกอย่างนะจะเชื่อมโยง
ส
ทั้งหมด4 จังหวัดนะคะ
วิตเซอร์แลนด์เมืองไทยพูดง่ายๆพี่
ก็ขอกราบเรียนเชิญว่าสวยค่ะเที่ยวได้ทั้งปีค่ะโดยเฉพาะนาขั้นบันไดค่ะเป็นโมเดล
ครับ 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 ครับ
ระบบนาขั้นบันไดที่น้ำจวงนะคะจะมีโฮมสเตย์นะคะและที่นี่นะคะจะมีพี่ๆสหายนะคะหลายท่านที่ฝังเข็มได้เลยได้ฝังเข็มรักษาโรครักษาโรคในสมุนไพรนะคะโดยเฉพาะที่บ่อภาคเราทำเป็น
ครับ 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 ครับ
วิสาหกิจชุมชน
ครับ
สมุนไพร
ครับ
สานต่อ
ครับครับ
สวนสมุนไพรสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบาล
ครับ
นะคะที่วิทยาลัยสิรินธร วิทยาการสาธารณสุขสิรินธรพิษณุโลกนะคะมาสานต่อและมาทำวิสาหกิจที่นี่ด้วยนะคะ
ครับ ครับถ้าใคร
ก็มีอะไรมากมายค่ะก็ขอกราบเรียนเชิญเที่ยวกันนะคะ
ครับครับ
เที่ยว ตามรอยพระบาทนะคะแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ก็คือพี่น้องประชาชนเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนของพี่น้อง
ครับ ครับ
ที่อุตส่าห์น้อมนำโครงการพระดำรินะคะเศรษฐกิจพอเพียงมาทำกันทั้งว่าในหมู่บ้านในชุมชนอยู่ดีกินดีแล้วต่อไปนี้พวกเราในฐานะคนไทย
ครับ ครับ ครับ
ที่ และนักท่องเที่ยวก็มาอุดหนุนมาดูแลนะคะแล้วก็มาช่วยชาวบ้านมีพี่น้องชาวม้งที่น่ารักมากนะทั้งน้ำจวงทั้งบ่อภาคนะคะแล้วก็มี
ครับ
พี่น้องที่ น้อมนำของพระองค์ท่านมาแล้วก็ตอนนี้ก็ส่งเชิญไปเที่ยวนะคะมีทั้งประวัติศาสตร์ทั้งภูมิประเทศ
ครับ
มีที่สวยงามและที่สวนประสาทบ้านล้ำเก้าจะมี
ครับเอาละครับครับคุณ
กล้วยไม้นานาพันธุ์หลายอย่างนะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะ
ครับ ครับคุณสิริวัลก็โทรสามารถโทรไปที่ 081701 199 1199
119ค่ะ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 
ครับ ครับครับขอบพระคุณมากครับคุณศักดิ์ศิวัลครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะขอโทษนะคะเสียงไม่ดีขอโทษนะคะ
ครับครับ ครับครับ ครับครับก็ถือว่าเป็นการ ชวนคุยนะครับแล้วก็ชวนเที่ยวในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกนะครับหลายคนก็คิดว่ายังไม่เคยไปลองไปดูมั่งนะครับอีกท่านหนึ่งครับปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดในลุ่มน้ำภาคเหนือกับลุ่มน้ำภาคกลางนะครับนั่นก็คือผู้ที่เลี้ยงปลาในกระชังนะครับแล้วก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่เขายังหาข้อตกลงกันไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราต้องเข้ามาดู เรื่องของการเลี้ยงปลาในกระชังด้วยครับว่าปัญหาเขาเกิดจากอะไรเขาอยากจะเข้ามาในส่วนนี้มากน้อยขนาดไหนตอนนี้นะครับ เป็นเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงปลาในกระชังนะครับจากลุ่มน้ำภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนนี้ถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงปลาในกระชังก่อนแล้วกันนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าปัญหาอุปสรรคผู้ที่เลี้ยงปลาในกระชังนั้นเป็นอย่างไรตอนนี้อยู่ในสายกับเราเราเรียกชื่อเล่นคุณแตงแล้วกันนะครับสวัสดีครับคุณแตงครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
คุณแตงเป็นผู้หนึ่งที่เลี้ยงปลาในกระชัง
ใช่ค่ะ
เลี้ยงมานานยังครับ
เลี้ยงมาเกือบ10 ปีแล้วค่ะ
เมื่อก่อนนั้นเวลาเราเลี้ยงปลาในกระชังปัญหาอุปสรรคมีมากไหมครับ
แต่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะก็จะมีตรงที่อยู่เนี่ยค่ะตำบลผงเพงเนี่ย
ครับ ครับ
จะน้ำท่วมทุกปีก็จะมีน้ำแรงมามีน้ำแรงมีช่วงที่
ครับ ครับ
เดือนมีนาเมษาที่ว่าอากาศร้อนก็คือน้ำน้อยก็จะมีปลาตายมีปลาตายมีกระชังขาดในช่วงน้ำแรงอะนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะมีได้รับผลกระทบ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะก็คือมีปลาตายเสียหายกระชังขาดมีอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสมัยก่อนนั้นลุ่มน้ำแถบนี้เวลาน้ำเดินน้ำไหลนี่มันเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าที่เคยที่เลี้ยงกันอยู่ปัจจุบันนี้นะคะถ้าน้ำเดินน้ำไหลปลาก็จะกินอาหารดีโตดีค่ะเราก็พออยู่ได้
ครับ ครับ
พอได้เลี้ยงครอบครัวไปวันๆค่ะ
ครับสมัยก่อนนั้นหน่วยงานของรัฐนี่เข้ามาดูแลเข้ามาพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันไหมครับว่าการเลี้ยงปลาการปัญหาอุปสรรคเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะมีค่ะก็คือถ้าของเราเนี่ยจะมีหน่วยงานของทางกรมประมงค่ะเขาเข้ามาดูแลอยู่แล้ว
ครับ สมัยก่อนมีกฎหมายไหมครับเรื่องของการเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยต้องมีการทำแบบไหนอย่างไรให้มันถูกต้อง
คือมีทางกรมประมงอะค่ะที่เขาเข้ามาติดต่อเข้ามาพูดคุยแล้วก็แนะนำให้เราไปขึ้นทะเบียนขออนุญาตการเลี้ยงปลากระชังนะคะ
ครับ ครับ
ทางเราเกษตรกรเนี่ยก็ไปขึ้นทะเบียนเลี้ยงปลากระชังถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างพอเวลาใบอนุญาตจะหมดเราก็ทางกรมประมงเขาก็จะมาบอกเราเราก็ไปต่อืขึ้นทะเบียนต่อทะเบียนเรียบร้อยบางคนเนี่ยยังมีใบอนุญาตใบ
อ ม อ๋อ
ที่ได้รับมาตรฐานนะคะมาตรฐานของสินค้าด้วยเลย
ครับ สมัยก่อนนั้นก็คือมีการสำรวจแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นผู้เลี้ยงปลาในกระชังถูกไหมครับ
ใบ GAP อะค่ะ ใช่ค่ะทางกรมประมงนะคะ
และ สมัยก่อนกับปัจจุบันเนี้ยผู้ที่เลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นหรือมีจำนวนเท่าเดิมครับ
พอเดิมค่ะเท่าเดิมค่ะ ไม่ได้มีเพิ่มเติมขึ้นค่ะ
อะไรนะครับอีกทีนะครับ
ฮัลโหลค่ะมีเท่าเดิมค่ะไม่มีเพิ่มเติมเข้ามาค่ะก็มีเท่าเดิมค่ะ
อ๋อไม่มีเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นผู้ที่เลี้ยงปลาในกระชังก็คือได้ขึ้นทะเบียนไว้หมดแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายจากทางกรมประมงนะคะ
อ่าและปัจจุบันนี้รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของ ผู้ที่เลี้ยงปลาในกระชังกับกฎหมายที่เขาจะมาบังคับใช้อย่างไรบ้างครับ
พอดี มาทราบเรื่องตอนเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายของพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยเนี่ยของทางกรมเจ้าท่า
ครับ
เขาออกมาประมาณวันที่ 23 มกราคมปี 60 นี่เองค่ะ
อืม ครับ
เริ่มมีผลบังคับใช้ก็ประมาณวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 60 แต่อย่างพวกแปลงในเกษตรกรเนี่ยของทางจังหวัดอ่างทองนะคะทราบเรื่องก็ตอนเดือนพฤษภาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
คือทางกรมเจ้าท่าเขาไม่ได้เข้ามาชี้แจงกับเราไม่เคยมีหนังสือหรือเข้ามาบอกให้เราไปขึ้นทะเบียนเนี่ยค่ะแต่พอเราอ่านตัวบทกฎหมายตรงของกรมเจ้าท่าเขาแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ปรากฏว่ามันจะมีโทษเป็นอัตราค่าปรับ
อืม
ตารางเมตรละ 1,000 บาทแล้วก็มีค่าตอบแทนรายปีคือมันจะมีสองกรณีค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเขาออกใบอนุญาตให้ได้ตอนแรกคือให้เราไปขึ้นไปเหมือนว่าแจ้งเป็นผู้ฝ่าฝืนก่อนสำหรับคนที่มีกระชังปลาอยู่แล้วนะคะ
เออ
ไปแจ้งเป็นผู้ฝ่าฝืนก่อนทางกรมเจ้าท่าก็จะเข้ามาตรวจสอบว่าทางเราเนี่ยมีการ ปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างกระชังปลาเราเนี่ยขวางทางน้ำหรือขวางการเดินเรือไหมถ้าไม่ขวาง
เออ
เขาก็จะมีใบมาให้เราไปเสียค่าปรับ
อืม
โดยที่อัตราค่าปรับมันสูงอะค่ะ
อืม
มันสูงมากตารางเมตรละ 1,000 บาทอย่างเงี้ย คือจะเรียนอย่างนี้ว่าเกษตรกรเลี้ยงปลากระชังนะคะมันเป็นอาชีพที่สูงอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เสี่ยงสูง
อืม อืม ครับ
และลงทุนสูงแต่รายได้น้อย
อืม
คือเราเสี่ยงจากอะไรเพราะว่าบางครั้งปลาตายเสียหายเราก็ขาดทุน
ครับ
ช่วงอย่างตอนนี้นะคะราคาปลาไม่ดีเราก็พอได้แค่คือจากปลาไปมีแค่เสนอตัวแล้วก็มีขาดทุนนิดหน่อยหรือถ้ามีกำไรก็มีไม่มาก
อืม ครับ
ก็ได้พอเลี้ยงครอบครัวไปวันๆเท่านั้นเอง
คุณผู้แดงครับกลับมาที่ของการขึ้นทะเบียนครั้งแรกก่อนขึ้นทะเบียนทุกคนไปขึ้นทะเบียนหมดแต่ตอนนั้นมันไม่ได้มีกฎ
คือ ค่ะ จากกรมประมงนะคะขึ้นทะเบียนขอใบอนุญาตจากกรมประมงนะคะ
อ่ามัน เออเออ
ขึ้นแล้วเรียบร้อยหมดทุกคนตอนนี้ก็มี ได้รับอนุญาตจากทางกรมประมงแต่พรบตัวนี้เป็นของกรมเจ้าท่าเราไม่เคยมีใบที่ได้รับอนุญาตจากกรมเจ้าท่านะคะ
อ่า อ๋อ อ๋องั้นต้องสรุปแล้วต้องมีใบอนุญาตสองใบถูกไหมครับจากกรมประมงอันหนึ่งจากกรมเจ้าท่าอันหนึ่ง
ค่ะณปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วจริงๆแล้วทางเกษตรกรก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้องไปขึ้นทะเบียนกับกรมเจ้าท่าด้วย
อ
ใช่ไหมคะเพราะเราก็มองว่าหน่วยงานของกรมประมงกับกรมเจ้าท่าก็เป็นหน่วยงานราชการเหมือนกัน
ืมครับ อ่าอ่าอ่า
เราไม่ทราบว่าเราจะต้องมีใบ อนุญาตทั้งของประมงแล้วก็กรมเจ้าท่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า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 เพราะ
เราก็เห็นว่าเป็นหน่วยงานราชการเหมือนกันใช่ไหมคะจริงๆเกษตรกรอยากทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะแต่อยากขอความเห็นใจความอนุเคราะห์จาก
อ่า อ่า อ่า
ท่านทั้งหลายจากกรมเจ้าท่าหรืออะไรเลยว่า
อ่า เอ่อคุณแจงครับ
อาชีพเกษตรกรเนาะค่าปรับอะไรเงี้ยตรงนี้มันสูงไปหน่อยนะคะ
คุณแจง นิดนึงครับคุณแจงระหว่างตอนที่เราขึ้นทะเบียนกับประมง กรมอยู่ๆกรมเจ้าท่าเขาจะมาบังคับใช้กฎหมายกรณีร่องน้ำที่มีการกีดขวางเนี่ยเราทั้งสองทั้งผู้เลี้ยงเกษตรกรเอ่ยกรมประมงเอ่ยกรมเจ้าท่าเคยมีเวทีพูดคุยแลกเปลี่ยนกันไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เคยมีวันนั้นที่มานี่คือ เมื่อประมาณกลางเดือนพฤษภาที่ผ่านมาค่ะมาก็คือมาแค่ชี้แจงตัวบทกฎหมายตัวใหม่นี้เลย
ครับ ครับ
แต่กรมเจ้าท่าเนี่ยเขาไม่เคยเข้ามาเลยแต่กรมประมงเนี่ยเขาจะเข้ามาตลอดมาดูแลตลอดการเลี้ยงน้ำเสียก็มา
อืม อื มครับ อืมครับ
น้ำร้อนปลาตายปลาลอยหัว
ครับ ครับอืม
ทางกรมประมงเนี่ยหน่วยงานกรมประมงเนี่ยเขาจะเข้ามาตลอดแต่กรมเจ้าท่าเนี่ยเขาไม่เคยเข้ามาเลยค่ะเขาไม่เคยเข้ามาติดต่อมีเข้ามาวันนั้นก็คือมีหน่วยงานมีทางนายอำเภอของอำเภอป่าโมกค่ะท่านเป็น
ครับ อืม ครับ
ให้ใช้สถานที่และท่านก็เป็นสื่อกลางให้
อืมอืม
เป็นตัวแทนเกษตรกรเนาะแล้วก็เป็นตัวแทนของทางราชการด้วยก็คือมาพูดคุยกันก็จะมีนายอำเภอมีทางปลัดอบต
ครับ ครับ
สมเหตุมีทาง
อืม
มีผอ.กรมเจ้าท่า
ครับ
แล้วก็มีทางประมงอำเภอประมงจังหวัดเข้ามาพูดคุยกันแต่วันนั้นที่พูดคุยกันก็คือพูดกันคุยกันถึงพรบตัวนี้และการเดินเรือในน่านน้ำไทยของ
อืม ครับ ครับอืม อืม
กรมเจ้าท่าเนี่ยค่ะคุยกันแต่เรื่องนี้
ครับ อืมเพราะงั้นเดี๋ยว
ก็ พูดให้เกษตรกรไปขึ้นไปแจ้งทะเบียน
เอาละตอน
ไปแจ้งการฝ่าฝืนอย่างนี้ค่ะจะได้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับตอนนี้กรมเจ้าท่าเขามาพูดถึงพรบเรื่องของขวางทางน้ำและแล้วต่อไปข้างหน้าเนี่ยในเมื่อประชาชนเกษตรกรรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยจะมีการทำยังไงกันต่อครับคุณแตงครับ
คือตอนนี้ค่ะพูดจากใจเลยนะเกษตรกรเนี่ยอยากทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเราก็จะอยากได้รับการขึ้นทะเบียน
ครับ อื
มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ม ครับอืม
แต่ถ้าเกิดว่าไปขึ้นแล้วอ่ะเราต้องไปเสียค่าปรับเนี่ยตารางเมตรละ
อืม
1,000 บาทคือชาวบ้านเกษตรกรืไม่มีตังค์จะไปเสียเนี่ย
อ ม เอา
จะทำยังไงตรงนี้นะคะ
เออเอาเป็นว่าทาง
ถามว่า
เอาเป็นว่าทางเกษตรกรเนี่ยอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนกับกรมเจ้าท่าเรื่องค่าค่าปรับไม่มีปัญหาแต่เรามาคุยกันก่อนได้ไหมอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะมีเวที
อยากให้มันมากกว่า
เดี๋ยวอาจจะมีเวทีพูดคุยแลกเปลี่ยนกันทางกลุ่มเกษตรกรรู้สึกกำลังรวมตัวกันอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้นะคะทางเรามีการประสานงานกับทางสภาเกษตรค่ะ
อ่า ครับอืม
แล้วก็พูดคุยกันแล้วก็จะเตรียมยื่นหนังสือให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ ครับ
ขอให้ท่านเห็นใจ
อ่า
ผลกระทบตรงนี้ที่เกษตรกรได้รับค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆภาคส่วนนะอย่างในหลายๆกลุ่มอย่างกลุ่ม
ครับ
แพ
ครับ
ปลาอย่างกลุ่มอะไรบ้านริมน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะยื่นหนังสือให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกันในวันที่6นี้
ครับ หกนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราประชุมกันเสร็จแล้วเรา
ค่ะ 6 มิถุนายนนี้ค่ะพร้อมกันเลยแล้วก็จะ
คุณแตงเดี๋ยว
video conference หากันประมาณนี้ค่ะ
ครับ คุณแตงเดี๋ยวทางประชุมกันเสร็จวันที่6แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอีกทีว่าการประชุมไปถึงไหนแบบไหนอย่างไรนะครับคุณแตงครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับครับครับขอบคุณครับคุณแดงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับนี่คือเสียงเสียงหนึ่งครับของผู้ที่เป็นเกษตรกรในเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยมันมีทั้งเกษตรกรที่ทำผลิตโดยตัวเขาเองกับเขาเรียกเกษตรพันธสัญญาด้วยเลี้ยงให้บริษัทยักษ์ใหญ่อีกบริษัทหนึ่งนะครับอันเนี้ยเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ว่าจะต้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบเข้ามาร่วมกันเสียค่าปรับเข้ามาร่วมกันดูแลพี่น้องเกษตรกรอย่างไรนี่วันที่6ไปแล้วนี่คงต้องมาแลกเปลี่ยนกันใหม่แล้วครับว่าเรื่องนี้มันจะก้าวเดินแบบไหนอย่างไรแต่ถ้าจะคุยกันต้องคุยกันแนวประชารัฐครับภาคประชาชนนะครับภาครัฐนะครับแล้วก็องค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งกฎหมายก็คือเครื่องมือว่าจะมาร่วมกันคิดค้นนวัตกรรมใหม่ที่จะอยู่ร่วมปลาในกระชังก็รวมอยู่ในแม่น้ำได้นะครับภาครัฐก็สามารถเก็บภาษีได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยอันนี้คือเรื่องหนึ่งครับที่ต้องฝากไว้ทั้งภาคประชาชนแล้วก็ภาครัฐด้วยนะครับที่จะต้องเกิดเวทีประชารัฐยุค 4.0 ประเทศไทย 4.0 จะเดินหน้าก็ต้องประชารัฐเข้าไปช่วยครับช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้าอาจารย์รัชนีแมนเมธีครับกับผู้ป่วยจิตเวชกับหลักสูตรที่ 1 มาเผยแพร่ร่วมพูดคุยในช่วงหน้าครับพักสักครู่ครับ
ประเทศมีเรื่องน่าคิดประชาชนต้องร่วมกันคุย อนาคตสังคมไทยจะเดินอย่างไร ร่วมคุยชวนคิดในรายการชวนคิดชวนคุย กับทีมงานนักวิเคราะห์สังคม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทางเครือข่ายอาสาสมัครนักสื่อสารชุมชน ร่วมกับเครือข่ายวิทยุชุมชน 7 ภูมิภาคสหพันธ์วิทยุชุมชนแห่งชาติ และสภาเครือข่าย